เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ
โอ้โหเฮ้ย ผมเองบลิปปี้ เห็นด้านหลังผมไหม ใช่ รถจักรยานสีเหลืองครับ <laughs> วันนี้ผมอยู่ที่เทไนโนวอชิงตันครับ เราจะปั่นจักรยานสีเหลืองออกสำรวจเมืองนี้กัน <laughs> ไปกันเลย ว้าว วิ <laughs> เอาละ ก่อนที่ผมจะปั่นจักรยานต้องสวมหมวกนิรภัยนี่ซะก่อน ปลอดภัยเอาไว้ก่อน <laughs> เรียบร้อย เอาละ ไปสำรวจเมืองน่ารักแห่งนี้กันเลย ว้าว เฮ้ย มารู้จักกับชิ้นส่วนจักรยานหน่อยเป็นไง เอาละ รู้กันแล้วว่าผมสวมหมวกนิรภัย นั่นคือชิ้นแรกของจักรยานครับ ที่จริงไม่ใช่ชิ้นส่วนหรอกนะครับ แต่ถ้าจะปั่นจักรยานต้องสวมหมวกนิรภัยด้วย ส่วนนี้คือแท่นมือจับครับ แท่นมือจับตรงนี้เห็นไหม เป็นส่วนที่เราจับเอาไว้ขณะขับขี่ และหักเลี้ยวเหมือนเวลาเลี้ยวรถเลยล่ะครับ นี่ <laughs> จากนั้นสีเหลืองนี่ เรียกว่าโครงครับ มีไว้ยึดชิ้นส่วนจักรยานทั้งหมดเข้าด้วยกัน นี่คือเบาะรถนั่นเองครับ เอาไว้นั่งบนจักรยานครับ ซึ่งบุข้างในไว้นุ่มมากๆเลย ทำให้นั่งสบาย เรายังมีล้อกับยางอีก2เส้นครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็คือบันไดจักรยานครับ พอปั่นตรงนี้ล้อหลังก็จะหมุนดูนะ เห็นล้อหมุนไหม ว้าว มันมีเบรกด้วย ควบคุมจากบันไดเหมือนกันเลยครับ ดูให้ดีนะ ตอนที่บันไดจักรยานหมุนไปข้างหน้า ใช่ ทวนเข็มนาฬิกา <laughs> แต่ตามเข็มนาฬิกาถ้ามองจากทางนี้นะช่างเถอะ ถ้าเราปั่นไปข้างหน้าจักรยานก็จะเดินหน้า แต่ถ้าบันไดมันถอยหลังแบบนี้ จักรยานก็จะหยุด บางคันจะมีเบรกที่แท่นมือจับตรงนี้ครับ คันนี้ไม่มีนะ <laughs> ดูตรงนี้สิครับ สามารถเอาของมาวางบนฐานนี้ได้ ทั้งของชำ พิซซ่า ผัก หรืออะไรก็ได้ <laughs> เอาละขอหยิบหมวกมาใส่ก่อนนะครับ เราจะได้ไปสำรวจกันต่อ โอ้ เมืองนี้เล็กน่ารักจังเลย <laughs> เอาละออกรถได้ ว้าวเห็นผมปั่นจักรยานบนหญ้าใช่ไหม มันทำมาเพื่อปั่นตามถนนข้างทาง และพื้นที่เรียบๆ เรียกว่าจักรยานทางเรียบครับ แต่ยังมีจักรยานอีกประเภท อย่างเสือภูเขา ว้าว มันสามารถปั่นบนพื้นที่ขรุขระแบบนี้ได้ดีกว่า <laughs> วิ ว้าว <laughs> เอาละ ที่นี่คือสระหินครับ ผมจะพาไปดูนะว่าเป็นยังไง ว้าว แถวนี้เคยเป็นเนินเขามาก่อนครับ แต่คนสมัยก่อนขุดขึ้นมา ประมาณ 100 ฟุต ลึกเท่ากับ 33 เมตรเลยทีเดียวล่ะครับ แต่ไม่ถึงก้นสระแน่ ว้าว ว้าว ลงไปว่ายน้ำได้เลยนะเนี่ย ว้าว ตรงนั้นมีน้ำตกด้วยล่ะครับ ถ้าได้ว่ายน้ำต้องสนุกแน่ๆเลย ว้าว ว้าว สงสัยจักรยานพังแล้วล่ะโอ้โอ้โอ้เฮ้ยพอดีเลยเมืองนี้มีที่แขวนจักรยานด้วย พร้อมเครื่องมือเต็มไปหมดเลยเอาละก่อนอื่นเลยแขวนจักรยานเอาไว้ก่อน โอ้ พอดีเลยอ่ะ ว้าว <laughs> ดูสิครับ วิเหมือนขี่ยกล้อเลยอ่ะ วิววิวว้าว <laughs> เลิกเล่นได้มีงานต้องทำอีก มาซ่อมจักรยานเถอะดูสิมีประแจหกเหลี่ยมซะด้วยว้าว แล้วก็มี นี่ ไขควงปากแบนครับ ส่วนนี้ก็ ปากแฉกครับหรือไขควงมาตรฐานนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็คือประแจ เครื่องมือเยอะมากเลยแต่ผมว่าปัญหาคือ ยางแบน งั้น หมุนนี่ออกมาก็จะได้เติมลมยางได้นะครับใส่ไว้ตรงนี้แล้วจากนั้น มองเห็นไหมสูบลมเข้าไปแบบนี้ เรียบร้อยตอนนี้เราพร้อมลุยกันแล้วว้าวเฮ้ยผมว่าได้เวลาร้องเพลงเครื่องมือกันแล้วล่ะฮ่าฮ่า
ยามที่เราใช้เครื่องมือ เราใช้เครื่องมือ เราจะได้ยินทุกสิ่ง ยามที่เราใช้เครื่องมือ เราใช้เครื่องมือ เราจะได้ยินทุกสิ่ง ประแจใช้ไขเสียงดังแกร่งแกร่งส่วนคอนใช้ตอกตะปูเสียงดังปังปังปังและนี่ก็คือสว่านเจาะดังซื่อซื่อยามที่เราใช้เครื่องมือเราจะได้ยินทุกสิ่งยามที่เราใช้เครื่องมือ เราใช้เครื่องมือ เราจะได้ยินทุกสิ่ง ยามที่เราใช้เครื่องมือ เราใช้เครื่องมือ เราจะได้ยินทุกสิ่ง ทั้งเสียงตุบและเอียด สวบและกิ่งยามที่เราใช้เครื่องมือเราจะได้ยินทุกสิ่งทั้งเสียงปังและตูม แกร่งและชิวยามที่เราใช้เครื่องมือเราจะได้ยินทุกสิ่งตัดสายไฟด้วยขี้มีเสียงดังกรึบกรึบกระดาษเราก็ตัดด้วยกรรไกรดังแกรบแกรบยามที่เราใช้เครื่องมือก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนแค่เริ่มจากสวมถุงมือไว้แล้วก็ใส่แว่นที่หน้าเด็กชายเด็กหญิงยามที่เราใช้เครื่องมือ ต้องทำตามที่ผู้ปกครองกำชับไว้ดีๆ ยามที่เราใช้เครื่องมือ เราใช้เครื่องมือ เราจะได้ยินทุกสิ่ง ยามที่เราใช้เครื่องมือ เราใช้เครื่องมือ เราจะได้ยินทุกสิ่ง ทั้งเสียงตูบและเอียดสวบและกริ้งยามที่เราใช้เครื่องมือเราจะได้ยินทุกสิ่งทั้งเสียงปังและตูมแกร่งและชิวยามที่เราใช้เครื่องมือเราจะได้ยินทุกสิ่ง
ว้าวดูนี่สิครับนี่คือร้านแกะสลักหินเราซื้องานแกะสลักได้ <laughs> เฮ้ยใครกันครับเนี่ยหนูชื่ออะไรอ่ะ
ไวแอดฮะ
วายแอดเหรอทำอะไรอยู่ครับ
แกะสลักหิน
แกะสลักหินเหรอ ว้าวโอเค
ฮะ
เราจะใช้สิ่ว
ใช่ฮะ
แล้วใช้ตะลุมพุกตอกลงไปเหมือนตอกตะปูตอกแล้วนะ
อ่ะฮะ ใช่
ว้าวดูซะก่อนเอาละตาหนูแล้วโอ้อยากระบายสีลงไปเหรอ
ฮะ ฮะ
เอาเลย
ระบายสีแดง
ว้าวเก่งมากๆเลย ขอเข้าไปสำรวจในร้านได้ไหม
ได้ฮะ
เอาละไปกันเถอะ คุณสองคนเป็นยังไงบ้าง
ดีเลยครับ วันนี้อากาศดีมาก
ครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมเอียนวิลเลียม เป็นพ่อของไวแอดครับ
ผมคิด
โอ้ยินดีที่ได้รู้จักคิดช่วยพาผมดูของในร้านได้ไหม
คือ ที่ผนังเรามีของหลายอย่างไว้สำหรับลูกค้า
ดูเหมือนกับว่า Wyatt กับทีมงานแกะสลักของเหล่านี้จากก้อนหิน ใช้ตะลุมพุกกับเหล็กแหลมๆเหล่านี้ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะนะ <laughs> ว้าวดูนี่สิครับดูเหมือนอะไรกันนะเหมือนกับแอปเปิลเลยแต่แกะสลักจากก้อนหิน <laughs> เจ๋งมากๆเลยครับเอาละไปสำรวจเมืองต่อกันดีกว่านะเย้ ว้าวเฮ้ยถึงสถานีดับเพลิงแล้วล่ะครับ รู้ไหมสถานีดับเพลิงมีรถอะไร ใช่ มีรถพยาบาลนั่นเองล่ะครับมีรถดับเพลิงเฮ้ยดูรถนั่นสิ ว้าว เจ๋งมากๆเลยว้าว โอ้โห รถดับเพลิงของแท้เลยนะเนี่ย ว้าวเฮ้ยตามผมมาเฮ้ยทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ครับ
ไปปฏิบัติหน้าที่แสดงว่ามีคนขอความช่วยเหลือขอผมไปด้วยได้ไหม
ได้เลยบริปปี้
โอเคเอาละเราจะได้ออกไปช่วยคนกันแล้วต้องออกไปทำหน้าที่ดับไฟ เฮ้ย ก่อนอื่นเลยปลอดภัยไว้ก่อนรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย เอาละรัดเข็มขัดเรียบร้อยแล้วเตรียมรถให้พร้อมก่อนออกปฏิบัติหน้าที่เราจะต้องเข้าเกียร์ แล้วเราก็จะ ปลดเบรกรถจะได้แล่นออกไปได้ ออกไปช่วยคนกันดีกว่านะครับไปกันเลย เอาละพวกเขากำลังเดือดร้อนถ้างั้นเราไปกันเถอะ ดูสิครับ เคยเห็นรถตำรวจแล้วใช่ไหมแต่นี่ผมขับรถกระบะตำรวจอยู่ครับเอาละ <laughs> จอดรถไว้บนพื้นหญ้าตรงนี้ก่อนนะ <laughs> เรียบร้อย เราออกสำรวจที่เหลือต่อเลยดีกว่า <laughs> ยาฮู <laughs> จำจักรยานสีเหลืองได้ไหมครับ วิธีที่เหมาะสมในการชมเมืองซึ่งดีกับสิ่งแวดล้อมโอเคเราไปกันเลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันถึงอยู่กับที่ล่ะ โอ้ <laughs> คันนี้ต่างหากล่ะ <laughs> เอาละไปกันเถอะ ว้าว <laughs> สวัสดี
ไงฟลิปปี้
นั่นนายกเทศมนตรี <laughs> เยี่ยมเลยไปละนะ วู้ ว้าว สนุกจังเลยครับที่ได้ปั่นผจญภัยที่เทไนโนวอชิงตันครับ เป็นเมืองที่น่าประทับใจสุดๆเลยดีมากๆที่มีจักรยานสีเหลืองนี่นะครับให้คนได้ใช้ฟรีๆเยี่ยมที่สุดไปเลย เอาละต้องปิดรายการกันแล้วแต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็เพียงแค่สะกดชื่อผมมาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ BLIPPI Blippi เก่งมากเอาละแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย